สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องแฟนเพจเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ ช่อง YouTube เบ เบิร์ด CHANNEL นะครับผม วันนี้วันที่สิบแปดครับ โอ้ย วันนี้วันที่สิบแปด วันนี้มือมือปิดวงครับผม มือสุดท้าย วันนี้เป็นวันปิดวงนะครับ ปิดฤดูกาลที่จังหวัดศรีสะเกษครับผม เสียดายครับพี่น้องบ่ได้ไปปิดนำเพิ่น คาเฮ็ดชุดครับ ตอนแรกว่าสิไปกับครูต้อยครับ ว่าสิไปหาชุดเจ้าของอยู่เทิงรถ อยู่งานว่าสิไปเต้นมื้อปิดวงนำหมู่ บัดทีนี้เบิ่งชุดบัดชุดหลายคัก ก็เลยบ่ได้ไปครับ เสียดายครับพี่น้อง อันนี้กำลังเฮ็ดหลังคาใหม่ครับ ทำหลังคาครัวใหม่นะครับ ต่อออกมาอีก สิว่าต่อมาฮอดพี้เดะเนาะ อืม เฮ็ดหลังคาใหม่ครับ ไปได้ไหม อันนี้ครัวใหม่ครับ เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังมาสร้าง โอ้ ทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจพี่ๆน้องๆ ศิลปิน แดนเซอร์ คอนวอย ทุกแผนกเลยครับผม มื้อนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษงานสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ ผู้ใดไปก็ฝากฟ้อนหวานหวานแหน่เด้อ <laughs> โอ้ อยู่บ้านเราก็บ่ได้หยุดคือกันครับ วันนี้มี ขนใหม่ อันนี้ทันได้เบิดเด้อครับ ทันได้พอ ทันได้พอครึ่งเลยนี่ อันนี้ย้อมใหม่ครับ ทัน ทันได้ย้อมฮอดครึ่งเลยครับนี่ ทำกระบะใหม่ อันนี้น่าจะแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของขน เพราะว่าทันได้เอาออกมาเบิดครับ อืม แดดฉ่ำๆ อันนี้ครูต้อยย้อมนะครับ ป๊าด สีแหม มันคือบูฮาวายแท้ พู้นน่ะ ปาดปาดปาด ดูนะครับ อันนี้ขนใหม่นะครับผม ขนสีขาวขนใหม่ เอามาย้อมเป็นสีน้ำเงินครับ อ้าว ครูต้อยเลาเฮ็ดอิหยัง ครูต้อยเลาเฮ็ดอิหยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ป๊าด
จากที่ <laughs> จากที่ตากขนเมื่อยๆก็ลองมาปอกอัน ทุเรียนเบิ่งครับ
คือบ่ปาดเปียกออกก่อน
ครับโอ๊ย
มันค่อยบ่ปากหมู่
มันต้องหา อ๋อ อันขายเห็ดขนอยู่ ย้อมขนเลยบ่ได้ไป มัน ถ้าปิดบ้านเจ้าของสิไปอยู่
แม่รัดบ่
บ่แม่ แม่ไอ้ปอบ
อืม
โอ้ย ครั้งแรกปาดบักทุเรียนครับพี่น้อง
ได้กินอยู่ตัวนี้
ครั้งแรก ครั้งแรก
กินได้อยู่นี่
ครั้งแรกนะครับ
สับสับ
ใบโพ นี่แหละครับ จากที่ว่าย้อมขนแล้วแล้วก็เลยมา เอ่อ ปอกทุเรียนครับ
ก็ต้องต้องทำแบบทุกอย่างอีหลี <laughs> ปอกผักทุเรียนให้กินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็สิไปอันเช็ค อ่า แดนเซอร์
อ๋อ
ใหม่นะครับ แดนเซอร์ที่คนสมัครมานะครับ
โอ้
จะเช็คจำนวนนะครับ ถึงสิเช็คจำนวน ถึงสิอาจเช็ค อ่า คนใหม่เสร็จแล้วก็จะไปเช็คคนใหม่ เออ คนเก่านะครับผม
อ๋อครับ ได้ยินข่าวว่าแดนเซอร์ปีหน้าสองร้อยคนพี่น้อง
แม่นครับ จักสิหารถบัสใส่ไม่ขี่น้อบัดนี้
<laughs> เราสิบ่ได้ขี่รถสองแถวบ่ไปล่ะ
โอ้โอ้ เราสิบ่ได้อัน แผนกฉากสิบ่ได้จ้างรถตู้มาส่วนตัวติบัดนี้เอา นั่งรถตู้ส่วนตัวเลยเฉพาะแผนกฉากของหมอลำใจเกินร้อยครับผม
ย้านอยู่ ก็ต้องแน่นอน
อืม นะครับ นี่แหละครับพี่น้องชีวิตของห้องชุด ผู้ใดสิให้ของให้มาม่าปลากระป๋องก็ให้มาเด้อ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนะครับ
มื้อนี้เพิ่นปิดวงเราบ่ได้ไปเนาะครับครูต้อย
แม่นครับ ปิดวงไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่ามันหลายอย่างครับผม แล้ว แล้วมันบ่ได้อยู่ใกล้ๆครับผม อยู่ อยู่ อั่น อิหยังรึ ศรีสะเกษเดะเนาะ
บ่ไกลนะ
บัดนี้ผมต้อง ผมหน้าที่มันหลายอย่างครับ ตอนแรกว่าจะไปนั่นแหละ ไปกับแอดมิวนะครับผม แอดนิว บัดนี้ตัดสินใจบ่ไปครับผม เพราะว่าหน้าที่อยู่ห้องชุดก็หลายครับผม เทิงสิย้อมขนหลายหลายอย่างครับ ย้อมขนไว้ให้เด็กน้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นตัวอย่างไว้ให้น้องๆแต่งนะครับ มันหลายอย่างครับ ตอนแรกว่าจะไปนั่นแหละ บัดนี้มัน มัน เอ่อ บ่ไปดีกว่านะครับ แต่หั้นบ่ไปก็เป็นกำลังใจให้น้องๆคือเก่าครับผม
ใครที่อยากให้กำลังใจเลขบัญชีครูต้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยครับ
กำลังใจสาว ให้กำลังใจสาวห้องชุดครับ สามคนครับ สาวห้องชุด นะครับ
สาวหอช่วยทัน
สาวห้องชุดครับพี่น้อง
ตอนนี้คือไปไสบ่ได้ครับ
ไปไสบ่ได้
เอาส่ำมื้อหนึ่งเราบ่เฮ็ดอิหยังนี่ก็คือได้หลายอย่างอยู่เดะนี่
แม่น
คันมื้อหนึ่งเราอยู่ถิ้มซื่อซื่อนี่
ได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง โอ้ยเนาะ ครั้งแรกเด้อนี่ในครั้งแรกเด้อนี่
ปอกคือมักแอปเปิล
คือบ่เนาะปาด ขายได้บ่นี่ เป็นตาไปขายปาดขายได้บ่นี่ มื้อนี้ก็สิเก็บชุด อ่า ใหม่เข้าไปเก็บนะครับ ชุด ชุด อ่า ไปห้อยไปเก็บนะครับ ชุดที่ อ่า แต่งแล้วนะครับผม
อืม
ก็ประมาณ สามสี่ ทีมนะครับ
จั่งค่อยเอามาแจกแม่นบ่ครับบัด
แม่น จั่งค่อยมาแจก
เค้กก็เป็นคิว
ว่าแม่นหม้อไหม้แล้วติ เบิ่งเขย่ามันแหน่ บ่แม่นทางใต้หม้อน้ำหม้อนึ่งเบิดติ
ว้ายพี่น้อง
มันสุกไป
แหงอีหลี
สุกไป อ๋อ
ช่วยด้วย
เร็ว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 ไหมเร็วไหมเร็ว
มาเฮาอยู่หันว่าเอาน้ำใส่ไปยังมา
คุณเบิร์ดบ่เติมน้ำ
ว้ายพี่น้องช่วย
มันต้องเติมน้ำบ่
แม่มันต้องอ่านมันต้องอ่านเติมน้ำครับ
โอ้ย เบิ่งดูหลายแกแม่นหมอรู้
ไปเฮ็ดอยู่บ้านคือบ่เติมจักเที่ย
กูจะอ้วย
เออหิวอีหลี
คิวกรุ๊ปพี่น้อง ตาย
เราสุกไป
สุกไปนะ
ดำปื้อว่ะ อืม จะไม่ได้กินข้าวช็อกโกแลต
จะไม่ได้กินข้าวช็อกโกแลตเกือบแม่นหมอรู้โอ้ตายสุกบ่เฮ้ยข้าวสุกแล้วก็ดีอยู่
สุกไป
สุกแล้ว
สุกแล้วก็อันเอาอันนั้นตักใส่นั่นโลดเขย่าเขย่าในหัวเขย่า
นี่ครับทีมขนอยู่สามคนครับผม เอ้ยทีมขนมัน <laughs> ทีมชุดอยู่สามคนครับ ห้องชุดนะครับ ใครที่อยากให้กำลังใจ มื้อปิดวงปิดฤดูกาล หรือว่า มื้อเฮ็ดแบบเฮ็ดชุดอิหยังอยู่สิสามารถให้กำลังใจได้ที่
เมนูเขา
เลขบัญชีครูต้อยเลยนะครับผม อืม สะออนสีขนใหม่
แสดงว่ามันสุกแห้งแล้วเด้ว่าเจ็บมือตัวหลัง น้ำนี่บักทุเรียนต้องเป็นหนามเนาะ
มันอาจสีน้ำหน่อยๆที่จะแบบมือ
คืออยู่คืออยู่
คือบ่
คือคือ
ผม